อันนี้คือเห็ดลมหรือว่าเห็ดหอมหรือว่าเห็ดไคลนะครับผม
น่ะ
ไว้ประมาณคืนหนึ่งเนาะ
มันจะออกกลิ่นหอมเป็นเนี้ย
ครับบ้านๆจริงๆนี่ต้องโยนเข้าไปในกล่องไฟนี่นะครับทำที่ไหนก็บะม่วนต้องมาทำกับข้าวที่บ้านยายคำเนี่ย
ให้หัดลุงพูนก็มาหาได้นะคะเห็นละ
ครับ ลุงพูนไปอยู่เด้อรีสอร์ท
<laughs> อยู่คาราโอเกะอะ
<laughs> สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ลุงพูน Channel อีกแล้ว วันนี้เรากลับมาอยู่กันที่บ้านแล้วครับ เพราะว่าเขามีเมนูเด็ด <laughs> ไม่ใช่ครับก็กลับมาบ้านกันก่อนเพราะว่ามีภารกิจอันใหญ่หลวงอยู่ที่บ้านรออยู่ครับผม แล้วก็วันนี้เรามีเมนูเด็ดครับผมนี่ท่านผู้ชม หลายท่านก็อาจจะออกแล้วเนาะบางที่อาจจะออกแล้วบางที่ก็ยังบ่ออกเนาะอันนี้คือเห็ดลมหรือว่าเห็ดหอมหรือว่าเห็ดไคลนะครับผม แล้วมันเป็นเห็ดของใครนี่ <laughs> ก็เดี๋ยวสวัสดีทักทายแม่ครัวเก้าหอก่อนครับผม <laughs> สวัสดีครับยายคำ
สวัสดีเจ้า
ครับ สวัสดียามเช้ายามเที่ยงครับผม
ยาม เจ้าละขวายแล้วเนาะ
ฝ่ายแล้วครับสายมากแล้วเนาะ
ขวายแล้ว
ก็วันนี้จะมาจัดรังสรรค์พอดีว่า น้องของยายคำที่เป็นอยู่เมืองนอกก็จะกลับมาเนาะ
มาตอนบ่ายบึดเนาะ
ครับมาช่วงบ่ายผมก็เลยต้องกลับมาก่อนนะครับเพื่อที่จะมาต้อนรับเปิ่นเนาะ
เขาก็ แม่นละ
แล้วก็วันนี้เราก็เลยมาจัดรังสรรค์เมนูกินกันก่อนเนาะ
อันนี้กิน
<laughs> กับข้าวที่ยายคำจะทำวันนี้ก็จะมีนี่นะครับ แกงสายบัวใส่ปลานะครับ ใส่ปลานิลนะแล้วก็น้ำพริกเห็ดหอมครับผม หรือว่าน้ำพริกเห็ดลมนั่นเองนะครับ อันนี้ยายไปได้ที่ไหนมานี่ครับนี่
อ๋อยายไปอันไปแอวหาไอ้เปียแต่ว่าจ้ะ
ครับอ๋อ
ไปได้ตังอันกาดสันปะยางขึ้นมาเนาะ
อ๋อครับเมื่อวานผมไม่ได้ลงกาดเนาะ
ได้ไปส่งมาแล้วคนเอามาใส่กะละมังมา
ครับ
โหนั่นมันเฮ็ดเราป้ากันล่มใส่พวกกาเฮ็ดจนป้อมาหัน
<laughs> ครับ
ป้า
โอ้
ลูกกันได้ยายได้อยู่5 ถุงถุง3 บาท3 บาท5 ถุง100เนาะ
ครับพอดีว่าที่ตลาดสันปะยางส่วนใหญ่ถ้าเป็นอาหารป่าเนี่ยมันจะเยอะนะครับ
มันจะออกเจ้าจ้ะถ้าตังปุ้นมันแพะใกล้บ้านเนาะเป็นนั้นฝนก็ตกเจ้าปีนี้มันก็เลยออกเจ้าได้
ครับ ครับ ครับอันนี้ยายจะทำอย่างก่อนนี่ครับ
เฮ็ดหัวปี อันนี้ยายจะแกงตำพริกแกงนี่ก่อนเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเอานี้เขาก็ใส่ใบตองเหี่ยไปมกไปแอบไปย่างพริกย่างอย่างนี้ก่อนเนาะ
ครับเดี๋ยวยายจะ
อันนี้เขาจะตำ
ทำแกงอันนี้ก่อนเนาะ
ตำน้ำพริกแกงก่อนเนาะ
ครับ
อันนี้ก็มีก็เกลือกับชูรสหน่อย
เกลือชูรสนะครับรากผักชี
จะไคร้ รากผักชีผักป้อมแล้วก็อันใบมะกรูด
อ๋อยายใส่ใบมะกรูดด้วยเนาะ
ใส่ใบมะกรูดด้วยเนาะ
ครับเพราะว่ามันเป็นแกงป่านะครับ
เพราะว่ามันก็เหมือนแกงป่านะเพียงแต่เขาใส่บัวลงไปเนาะต้น ลงไปเป็นอันแกงส้มเนาะ
ครับอันนี้ก็เป็น
ยายจะตำนี่ก่อนเนาะ
กระเทียมแล้วก็กะปิใส่เข้าไปเลยนะครับ จากนี้ก็โขลกให้ละเอียดแล้วจากนั้นค่อยเอาหอมแดงลงนะครับ
โคกมันน้อยเนาะเราต้องตำทีละอย่างสองอย่าง โคกใหญ่มันหนักยายยกใครไหวเอาไว้บนดอยมัน
ครับ มาเอาโคกติดบ้านแม่ริมมาครับยาย <laughs>
เอาน่ะมันปวดแขนยกกำเนี่ยปวดโห มันหนักเวลารุดกำรุดมือกำนี่ระวังเนอะตีน
ครับ
<laughs> ระวังตีน
รุดมือกับนี่ รับรองหัวไม่ตีนแตกแน่เนาะ
แม่นกันจากนี้เขาใส่พริกกับหอมแดงลงไปเนาะ
อ๋อนี่ครับพริกยายจะใช้เป็นพริกสดนะครับหรือว่าพริก
ใส่พริกลงไปก่อนเนาะ
อย่างก็เนี่ยยายพริกชี้ฟ้าเนาะพริกขี้หนูสวน
พริกขี้หนู พริกขี้หนูสวนพริกชี้ฟ้าใส่ก็ได้เนาะ
ครับ
อันนี้เผ็ดเนอะยายก็เลยยุดไว้ให้หน่อยฮะ
ครับอันนี้ยายใส่ถั่วเน่าครับ
ใส่น้อยเนาะ
อ๋อยายจะใส่อยู่เนาะ
เดี๋ยวเขาใส่ถั่วเน่าให้หน่อยเพราะยายมักถั่วเน่า
ครับ นี่
ถั่วเน่าจีมาใหม่นี่หอม
ครับมันยังไม่ค่อยเซตตัวนะครับ
นะ
อันนี้ก็เป็นสายบัวแบบสดๆเลยครับดู ยายคำลงไปเก็บในหนองพุ่น
ขี้โม้แบบนั้นแหละ
<laughs> ยายซื้อมาเนาะ
ซื้อเปิ่นมาอันนี้20 บาทเนาะ2 ถุงถุง10 บาท
ครับ20 บาทก็คือ20 บาทนะครับท่านผู้ชม ประมาณนี้ได้เยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย 20 บาท
ได้โอ้ได้เป็นหม้อเนี่ย
ครับ แล้วก็จะมีนี่ปลานิลครับปลานิลตัวหนึ่งเนาะ
ถ้าเป็นปลาดุกปลาอย่างก็ได้เนาะถ้าไปมีปลาช่อนปลาดุกอะไรอย่างก็ใส่ได้แต่ตากินมาได้อันปลา ดุกปลาอย่างตากินได้ก็เลยใส่ปลานิล
ครับก็เลยใช้เป็นปลานิลแทนนะครับหอมขนาดครับ
ใส่เป็นปลานิลแทน หอม
อันนี้แค่น้ำพริกมาแบบไหนนะเนี่ยยังหอมเลยเดี๋ยว
น้ำพริกอันนี้ยายมาใส่อัน มาใส่กระชายเนาะใส่กระจะไคร้
ครับ
ข่าก็มาใส่
เรียบร้อยแล้วครับจากนี้เดี๋ยวเราเอาไป ทำแกงกันเลย แล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวเราค่อยมาดูเมนูน้ำพริกเห็ดลมครับผมเมนูนี้ต้องใส่เย็นๆหน่อยเนาะ
แต่พี่เย็นเขาต้องไปปิ้งไปแอบก่อนเนาะ
ครับ นี่พอน้ำพริกเขาได้ที่แล้วเราก็เอามาทำเมนูแกงกันได้เลยครับ
ใส่น้ำพริกลงไปเนาะ
ครับ อันนี้เป็นขมิ้นนะครับยายล้างเสร็จแล้วเอาใส่ ล้างกระปุกมันเนาะยายเนาะ
ก็เห็น กระปุกมันหมด <laughs> ล้างกระปุกใส่เนาะ
อันนี้เราใส่น้ำแกงไปก่อนเนาะ
ใส่แกง
ใส่พริกแกงไปก่อนเราใส่น้ำแกงไงเนาะ
พริกแกงใส่พริกแกงไปก่อนเดียวถ้ามันเดือดมาเขาก็ใส่ปลาใส่นี่ลงไปเนาะ
จากนี้ก็ต้มให้มันเดือดครับถ้ามันเดือดเสร็จแล้วก็ค่อยใส่ปลาลงไปเนาะนี่ก็ดูบรรยากาศที่บ้านยายคำอีกแล้วครับผมนะ ห้องครัวนี่เป็นมุมผมชอบที่สุดแล้วครับเนี่ยมุมนี้นะครับ
ห้องครัวบนก็งาม
มุมครัวเนี่ยครับ
ห้องครัวนี่ก็งามห้องครัวบนก็งามเนาะ
ครับไปทำที่ไหนก็บ่ม่วนต้องมาทำกับข้าวที่บ้านยายคำนี่แหละครับเนาะ เพราะว่าผมไม่ได้ลงมือทำให้ยายคำทำเนาะมันก็เลยม่วน
เอาเปรียบคนเฒ่า
<laughs> เอาเปรียบคนเฒ่าครับไปเดี๋ยวรอน้ำเดือดกันครับแล้วเดี๋ยวมาใส่ปลากันครับ
แอปใบตองมันจะหอมเนาะ
ครับถ้าทำน้ำพริกนี่ผมบอกไว้ก่อนครับเอาที่เป็นแบบเน่าๆแบบนี้นะครับนี่
บานๆอย่างนี้มันจะหอม
ครับยิ่งเน่าแบบเละๆแบบนี้นะโอ้โหหอม
ถ้าเราตอนที่เราไปซื้อนี่ดอกมันดีอยู่
ครับ
แล้วมาล้างแล้วเอาไว้เมื่อคืนอ่ะ
ไว้ประมาณคืนหนึ่งเนาะ
เอามันจะออกกลิ่นหอมเป็นเนี้ย
ครับ ถ้าเป็นแบบนี้นี่เอาจีเอานี่เอาพัดเนาะต้องให้มันแบบเละๆแบบนี้นะครับนี่มันก็เน่าๆแบบนี้เลย
ไม่แม่นละ นะ ตองมาแค่น้อยไปได้ไป
อ๋อได้แล้วครับจากนี้ก็เอาไปย่างไฟครับ
นี่เขาไปแอบเนาะ
เอาไป
แอบเพื่อมันหอมตอง
ห่อเสร็จแล้วก็เอาไป หมกไฟนะครับเอาไปใส่ไฟย่าง
คือมันหอมตองเนาะถ้าเราเอาไปต้มเอาไปนี่มันมาหอม
ครับ ครับ
นี่ห่ออย่างนี้ ตองมันแค่น้อยไป
ตองมันน้อยไปนะครับ เอาใส่บนกระทะก็ได้จริงๆนะครับ อันนี้ยายซื้อตัวใดครับ
อันนี้กะอันนี้80 60 บาทเนาะ
60 บาทเนาะ
60 บาท
3 ถุง 4 ถุงกันกันเนาะ
3 ถุง3 ถุงพอ2 ถุงนะยายไปฮื้อเตาละ
อ๋อถุง 20 บาทครับยาย
ถุง20 บาท
โอ้
ยายไปฮื้อเตา2 ถุง
ครับ
นี่ดูมันกินเฮ็ดดอย
อันนี้ก็เป็นเครื่องนะครับเครื่องที่เราจะใส่เข้าไปก็จะมีนะครับพริกวันนี้เราใช้เป็นพริกหนุ่มนะ พริกใหญ่นะครับ เสร็จแล้วก็จะมีกระเทียมต้องเอาไปย่างไปจีไฟให้มันหมดนะครับแล้วก็มีหอมแดงนะครับนี่เสร็จแล้วก็กะปิเนาะเอาวางบนมันเลยครับ
วางบนอีเลยเนาะ มันก็
เรียบร้อย จากนั้นเดี๋ยวเอานี่วางข้างๆนี่เลย
เดี๋ยวเขาก็ปิ้งก็ได้หรือว่าปิ้งทางข้างก็ได้เนาะ
วางข้างๆนี่เลยครับนี่ จริงๆถ้าอยากให้บ้านๆจริงๆนี่ต้องโยนเข้าไปในกล่องไฟนี่นะครับ หรือว่าจ่งเข้าไปในกล่องไฟนะครับนี่
มันเหมือนเตาอันใหญ่เนาะเตาน้อยเนาะ
นี่ครับ เวลามันจีหอมแดงก็จะประมาณนี้เพราะว่ามันต้องกลัวมันไหม้ครับอันนี้นะ เพราะว่ามันมีทั้งเปลือกนะครับเราแกะเอาแค่ข้างในมันนะ นี่ ประมาณนี้ครับส่วนหอมขาวก็นี่ จ่งเข้าไปนะครับตรงหัวนะนี่ ตอนนี้น้ำแกงเขาก็เดือดได้ที่แล้วครับจากนั้นเราป่าลงเลยครับเนาะ
เอาป่าลงเนาะ
สายบัวนี่ลงทีหลังเนาะยายเนาะ
เอาลงพร้อมป่ากันได้
เอาลงพร้อมกันเลยครับ
เอาลงพร้อมกันเลยเนาะ
ไฟยังไม่ค่อยแห้ง นี่จากนี้ก็ใส่สายบัวเข้าไปเลยครับ สายบัวสายบัวเตรียมเนื้อเตรียมตัวจะแต่งตัวท่าไม่ใช่กัน
เตรียมเนื้อเตรียมตัวลงหาปลาเนี่ยกัน
<laughs> ลงหาปลาได้กัน <laughs> จากนี้ปิดฝาครับ
ไว้เนาะ ปิดฝาไว้ก่อน
แล้วเดี๋ยวรอเราลองใส่มะนาวอย่างเดียวครับผม
ใส่มะนาว
ก็คือเป็นเหมือนแกงส้มแน่นอนยายเนาะ
เหมือนกับแกงส้มผักบุ้งอะไรอย่างเนี้ยเนาะเพียงแต่เป็น
ครับ ครับเหมือนแกงเทโพแกงส้มแกงอย่างนี้ครับประมาณนั้นครับดูละ
แกะแล้วเนาะ
โอ้โหหอม หอมมากเลยครับท่านผู้ชมนี่นะ เอี่ยวเกลือใส่แล้วก็เอาข้าวนึ่งกุ้ยก็ได้แล้วก็ <laughs> ต้องใส่พริกใส่เกลืออย่างละ
อ๋อ
เรียบร้อยแล้วครับ
สุกแล้วเนาะถ้าจะสุกแล้ว
เดี๋ยวเราไปตำน้ำพริกกันเนาะน้ำพริกพริกเขาก็ได้เรียบร้อยแล้วเนาะ เหลือก็เห็ดของเราเนี่ยที่รอนะโห
หอมเนาะ
ดูสีสันของเห็ดเนี่ย
มันหอมใบตองได้
ครับหอมขนาดเลยครับครับ ตอนนี้ยายใส่กะปิกับเกลือเข้าไปแล้วนะครับ อันนี้เป็นพริกจีเนาะแล้วก็หอมขาวหอมแดงนะครับ
หอมขาวหอมแดงพริก หนุ่ม จีเนาะ แล้วก็เอาลงไปก่อนเนาะ
ใส่ไปเลยนี่ก็โขลกไปเรื่อยๆครับเอาจนละเอียดเลยเนาะแล้วก็จะมีพริกหนุ่มนะครับพริกหนุ่มหอมขาวหอมแดงนะครับเอาไปย่างเสร็จแล้วก็ใส่เกลือตำก็กะปิครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาเห็ดนี่ลงเนาะเห็ดลมหรือว่าเห็ดหอมนะครับ หรือว่าเห็ดใครนะครับนั่นเป็นของใครนี่ <laughs> ของเราแน่นอนยายเนาะ
<laughs> เฮาซื้อมาของเฮานะกะ
ครับ
กันเนาะ เอาใส่หอมใส่ตำให้เสี่ยงกันเนาะ
ใส่เข้าไปแล้วครับโคกเขาแก่นน้อยไปหน่อยครับ
โคแกนน้อยไปหน่อย
หรือว่าลูกมันเล็กไปนะครับต้องเอาลูกใหญ่ๆตะกี้ยายบอกใส่เอาโคกไม้ไปลูก
ลูกใหญ่ๆโคกใหญ่ๆเนาะ
ใส่เข้าไป เห็ดออกแล้วเด้อแต่บางท่าน บ้านบางท่านอาจจะออกไปนานแล้วนะครับแต่ว่าที่นี่กำลังออกนะครับเราก็เลยกำลังได้กินครับ
แต่หน้าหวายนี่ยังไม่ออกตัวเนาะเพราะว่านี่ซื้อมาจากสันปะยางบ้านนั้นสะลวงบ้านลุงพูนพุ่นแต่แม่แต่งพุ่นแต่
ครับ แต่วันนั้นผมเห็นที่แม่จาวางขายแล้วนะยาย
มีแล้วกะ
มีแล้วครับ
อ๋อช่วงที่ฝนตกนั่นเนาะ
ครับ
แต่หน้าหวายนี่ยายหันตัวนะ
พอได้แบบนี้เสร็จแล้วก็อันนี้เป็นน้ำพริกนะครับแล้วก็นี่เป็นเห็ดนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปคั่วรวมกันอีกทีหนึ่งนะครับ
ที่เขาไปคั่วให้มันหอมมันหน่อยเนาะ
ครับ
คนที่บ่ชอบคั่วก็เอาแค่ตำนี้อีกก็กินได้แล้วเนาะแต่ถ้าเขาคั่วเนี่ยมันไว้เมินได้วันค่ำมันบ่บูดเนาะ
สามารถเอาตำใส่เข้าไปเลยนะครับ ครับ ครับมันจะหอม
มันจะบ่บูด
อันนี้แล้วแต่คนชอบนะครับ บางคนก็ชอบคั่วเนาะ
แม่นละ
แต่ผมนี่จะชอบเอาไปพัดเอาไปนี่รอบหนึ่งมันจะหอมครับ
อันนี้มัน
อันนี้ถ้าสมมุติว่าเป็นคนที่เปิ่นบ่ชอบกินเนาะก็อาจจะแบบว่าหืออย่างเงี้ยครับแต่ถ้าคนชอบกินนี่จะ แค่เห็นแบบนี้นี่คือ โอ้หิวขนาดแล้วครับนี่นะ
แม่นละ
มันบางที่บางพื้นที่ก็หายากมากครับเห็ดนี่นะเห็ดหอมเนาะ
เห็ดหอม
หรือว่าเห็ดไข่นี่นะครับมันจะหายาก
น่ะ มัน
แต่บางที่ก็หาง่ายครับเลอะเยอะแยะเนาะ
ตีไก่แพะไก่ดอยก็มีนักเนาะแต่ตีไก่ก็ หายากเหมือนกันเนอะถ้ามันไก่ดอยเนาะ
ครับ ครับ
มันต้องอยู่ใกล้แพะไก่ดอยมันถึงจะหากินได้ง่ายเฮ็ดอย่างนี้นะ
ผมว่าที่เมืองคองนี่เห็นหนักขนาดครับ
โอ้นักอะ
เพราะว่าป่ามันจะเป็นป่าดิบชื้นอยู่เลยครับนะ
แม่นละ เนาะ
จากนี้ก็เอาเห็ดลงเลยครับ เห็ดลงพัดไปสักพักหนึ่งก็ได้ละนะครับ
โอ้ได้เป็นเครื่องหม้อปะ
ครับได้เยอะขนาดเนาะ
น่ะ3 ถุง
อันนี้เห็ด 60 บาทนะครับ
เฮ็ด60 บาทเนาะ
ถุงละ 20 บาท ถุงถามว่าถุงละ20 บาทประมาณไหนครับนี่เดี๋ยวจะให้ดูนะครับนี่ประมาณนี้นะครับ20 บาท อันนี้ของเตานะครับของเตางอยเนาะ <laughs> อันนี้เป็นของเตานะครับก็เราจะเอาไปให้เตาอันนี้นะ
ยายซื้อมาคือเต่า 2 ถุงแล้วเรากิน3
เนี่ย
ถุงเนาะ
20 บาทก็ได้ประมาณนี้ครับประมาณโอ้ได้หลายใบอยู่นะ
ได้นักเหมือนกันเนาะ
60 บาทก็ได้เยอะอยู่นะครับดู
ไอ้นักนักนี่อันนี้คือสูตรที่ว่าบ่เผ็ด
ครับ
ถ้าไผ่ชอบเผ็ดก็คือตามพริกขี้หนูลงก็ได้เนาะ
ครับ
อันนี้เป็นพริกใหญ่อย่างเดียวเนาะพริกหนุ่มอย่างเดียวเนาะ
แต่อีกก็เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็เดี๋ยวเราตักใส่ถ้วยแล้วก็ไปนั่งกินกันได้เลยครับ
ปลาสายบัวเนาะนี่
แกงปลาสายบัวก็ได้ตีแล้วครับ
โอ้น่ากินขนาดท่านเนาะปลาเป็นกุ้มเป็นกุ้มฮะ
เดี๋ยว อ่ะเรียบร้อยแล้วครับไป เอาไปกินข้าวกันตอนกลางวันครับผม โอ้วันนี้ท้องฟ้าสดใสครับเพราะว่าหลังจากที่ฝนตกไปเนาะ
วันนี้ แม่นละ ฝนตกไปแต่ว่าเมื่อคืนนี่
ท้องฟ้าควันไฟก็หายไปเรียบร้อยนะครับนี่ บรรยากาศเริ่มเหมือนเมืองนอกแล้วครับ <laughs> ท้องฟ้าสีฟ้านะมีก้อนเมฆ ฝากเดี๋ยวเราไปนั่งกินข้าวกันครับท่านผู้ชมไหวละหิวละ นี่ อันนี้ก็เป็นเมนูพิเศษครับผมนี่ถั่วเน่าทาหวาน สวัสดีครับลูกไหนมานี่
ค่ะ ลูกโต๊ะปูนามาโต๊ะนี้
อ๋อลูกโต๊ะหลังมาแล้วนี่ ตอนนี้เรามากินข้าวตอนนะครับหรือว่ากินข้าวกลางวันนะครับหรือว่าทานข้าวกลางวันนะครับดู <laughs> โหตาพอแล้วกะ
โอ้โหขนาด้
โอ สวัสดีครับตา ครับ กินอิ่มแล้วกันนี่
อิ่มแล้ว
อ๋อเพิ่งกำลังจะกินกัน
เดี๋ยวก่อนกินไปพอห่อด้วยเนาะเนาะ
<laughs> โดนเซลแล้วตา
มันลำก็ต้องห่อตัว
นี่ครับอันนี้เราก็มีแกงปลานะครับแกงปลาใส่ตุนใจใส่สายบัวครับ แล้วก็จะมีน้ำพริกเห็ดหอมหรือว่าน้ำพริกเห็ดลมนะครับ
วันนี้นี่เป็นเมนู สุดๆของภาคเหนือละ
ครับแล้วก็อันนี้เป็นถั่วเน่าทาวานครับหรือว่าถั่วเน่าย่างไฟนะครับ
ของ
กำก็ลงมาก็กิน
กินกับใบนี่ครับเหมาะขนาดครับนี่นะแล้วก็อันนี้จะเป็นมะเขือครับนี่ของกับอันนี้เลยครับ
สุดๆ อันนั้นไว้คือลุงพูนคนเดียว
ผู้ท้องอย่าง ของกับอันนี้ครับ
เอาละเฟซให้หน่อย
ไปนั่งกินข้าวด้วยกันโอ้ตามเอาแต่กันนี่
อิ่มแล้ว หมดถ้วยแล้วล่ะ
ยังละกะตารอกินตั้งเมื่อ7:30แล้วครับ
ข้าวตอนละตา
เมนูนี้นะเป็นเมนูของ ท้องถิ่นนาหวายภาคเหนือ
ครับ
กินกัน
ที่แบบ ถ้ามีเมนูนี้ในบ้านอ่ะสุดยอดอ่ะ
กินเป็นประจำเนาะ
ไปเดี๋ยวไปนั่งกินข้าวกันครับมาครับท่านผู้ชมกินข้าวด้วยกันถึงเวลากินข้าวแล้วครับมีแกงสายบัวแล้วก็น้ำพริกเห็ดลมแล้วก็ ถั่วเน่าคั่วครับผม
เราคั่วมันต้องเป็นเม็ดเนาะ
ครับ
แต่อันนี้เขา มาตำใส่เครื่องใส่หยังแล้วก็มาติดถ้วยถั่วเน่าต้าหวานนะ
ถั่วเน่าตาหวานนะครับหรือว่าถั่วเน่าย่างไฟใส่ถ้วยนะครับประมาณนั้นเนาะ ทำไมรู้สึกปวดหลังปวดเอวก็ไม่รู้นะครับไม่รู้ไปกินอะไรมา
อันเนี้ยบางพื้นที่หากินยาก
<laughs> ครับนั่นก็คือเห็ดลมหรือว่าเห็ดไคลนะครับ
บางที่เนี่ยจะขายแพงแพง
ครับ
บางที่ก็ขายถูกถูกเพราะว่าบางที่ที่ขายถูกเยอะเกิน
เนี่ย
ครับนี่
ถ้ามันเริ่มออกก็ จะขาย
เน่าอะ
ครับอันนี้ถั่วเน่าจัดก่อนเลยครับถั่วเน่าเมื่อเนาะ
เราติดถ้วย
กินได้เลยเหรอลุงม้วน ดูหน้าหน่อยครับ หน้าตาดีขนาดนี้กินถั่วเน่าได้เลยนะ
หุ่นจะมักถั่วเน่าอ่ะ มามักน้อยครับ เอาใส่ฮะเอากับป๋า
เหมือนก็
ตั้งแต่อยู่กันมาเนี่ยลุงพูนเคยตักเฮือใส่หาแบบเอาใส่ห้าเนี่ย
นัก แบ่งโคกง
เมาท่าคือเปิดตาคือนี่มันได้กินสักเตือ
นั่นละ แบ่งโคกง
ลุงพูน หันเปิ้นเนี่ยยายคอมตาเริ่มห้ากันไส้กังกับลุงพูนย่างเรือ
มาหันตาเลินตักให้ยายทักดอกมีก็ยายตักให้ตาเนาะ
ตานี่
ต่อไปนี่ครับอันนี้เป็น น้ำพริกยาลมนะ
อร่อยเลย
เอามาพัดใส่อันพริกนี่เหมาะครับ
คือสูตรของบ้านยายคำนี่จะ คั่วน้ำมันตัวมันก่อน
แล้วแต่ครับบางที่ก็คั่วบางที่ก็บ่คั่วแล้วแต่อารมณ์ยาย
บางครั้งก็คั่ว ส่วน ที่ยายตำก๋วยเตี๋ยวยายมาคั่วยายจีเครื่องแล้วเราก็มาตำก็กินเลยเนาะ
ครับ
แต่พี่ยาย
แต่อันนี้มันเป็นหน้าฮ้อน
อ๋อ
ก๋วยเตี๋ยวเป็นหน้าฝนเราเก็บไว้มันค่ำได้หน้าฮ้อนนี่คือถ้าเรามาคั่วอี
แป๊บเดียวมันก็บูดแล้วเนาะ
เดี๋ยวสักกำมันจะบูดเฮ็ดบูดง่าย
นอนครับ
รอบนี้ไปแอวน้ำมาหมด
ไปแค่วันสองวันเนาะ
วันของวัน
กับ เพราะว่าเขามี
พอดีพายุเข้าพอดี
ครับแล้วก็มีภารกิจต้องเอาน้ำหนึ่งไปฉีดวัคซีนก่อนนะครับเดี๋ยวถ้าเปิดเทอมแล้วมันจะ
นั่นแล้ว
ไปโรงเรียนได้นะ
ตอนนี้ฉีดไปแล้วเนาะ
ครับตอนนี้เรียบร้อยกันหมดแล้วครับ
ยายคำตาเลินกับน้ำหนึ่งฉีดลุงพูนสบายว่ะ
ยายกับตาไปฉีด น้ำหนึ่งก็เป็นหยังลุงพูนสมัครผมไข้เมื่อยแตนนี่หว่า
กฐินบ้านยายคำตาไปเก็บมา
กับน้ำพริกป่าครับเหมาะ กับขนมเส้นก็ได้นะ
น้ำยาป่ายาย
อันนี้เอาไปแกงได้นะครับเนี่ยเอาไปแก
เอ๊ะ
งก็อร่อยอีกแบบนะครับนะ เหมือนแกงพะละนะครับเนี่ยเหมาะ ไปเดี๋ยวกินข้าวก่อน หลังจากที่เรากินข้าวกินน้ำกันเสร็จก็ขึ้นมาดู ข้างบนครับดูวิวดูบรรยากาศข้างบนรีสอร์ทสักหน่อยครับผม ใครอยากจะมาพักก็ลองติดต่อที่ยายคำได้นะครับ นี่เดี๋ยวฮือสายฮาอู้เรื่องรายละเอียดสักหน่อยครับผมนะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศทางขึ้นนะครับมันจะเหนื่อยหน่อยเนาะถ้าผู้สูงอายุมาเนาะ สำหรับรีสอร์ทที่นี่นะครับคือ มันจะชันแบบนี้แหละครับถ้าใครที่เป็นผู้สูงอายุก็อาจจะยากหน่อยเนาะเพราะว่า เวลาเดินขึ้นเนี่ยมันชันครับ หรือว่าถ้าผู้สูงอายุแบบแข็งแรงแข็งแรงก็โอเคอยู่ครับผ่านอยู่เนาะแต่สำหรับลุงพูนนี่ลุงพูนหอบแล้วครับขึ้นมาสัก3ชั้นนี่หอบละ
มุมนี้นี่เรามาได้ทำเมนูตั้งนะลุงวุ้น
ใช่จริงๆมุมนี้เอามาทำมาจิบกาแฟได้เนาะ
วิวของรีสอร์ทอันนี้แค่ยังมาถึงชั้นบนแล้วเนาะที่เป็นห้องนอนเนาะ
ครับอันนี้ เป็นอีกมุมหนึ่งเนาะแต่ว่ามุมนี้บ่ค่อยได้มา
มันได้มาเลยเนี่ยตรงเนี้ยมันได้มาเลย
ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเนาะ มุมนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งครับแต่ว่าต้องรอซ่อมแซมไอ้ข้างบนนี่มันก่อนนะครับ
สวยเหรอ มาแล้วทำหลังคาก่อนเดี๋ยว
ต้องทำหลังคาให้เรียบร้อยก่อนเนาะ
เราเอาใบท่านมาเนี่ยดีกว่าลุงวุ้น ใบตองตึงอะ
ไม่ต้องตึงอะ
ถ้าคามัน มันยวบยาบเกินถ้าต้องตึงจะงามก่อนลวดลายมันงามกว่าปอแล้วสีมันมืดกว่า
ครับ ครับ
เนาะ เดี๋ยวเราก็ซ่อม
โอเคครับวันนี้ก็เอาบรรยากาศมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันครับก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปละ
ถ้าใครหัดลุงพูนก็มาหาได้นะคะเอ็นละ
ครับ ลุงพูนไปอยู่เด้อรีสอร์ท
<laughs> อยู่คาราโอเกะอ่ะ
<laughs> ไปแล้วครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ